มาดูฝั่งชานชาลาที่สองนะครับ ของสถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงนะครับ ฝั่งชานชาลาที่สองนะครับก็จะไป สิ้นสุดที่พญาไทนะครับออกจากสถานีรามคำแหงแล้วก็จะไปสถานีมักกะสันสถานีราชปรารภ แล้วก็สถานี พญาไท นะครับ หากว่าขึ้นผิดฝั่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะลงบันไดเลื่อนแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งนะครับนะลงบันไดเลื่อน แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่ง นะครับก็จะมีแค่สองฝั่งนี่แหละนะครับนะชานชาลาที่หนึ่งกับชานชาลาที่สองนะครับ หรือถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็สอบถามเจ้าหน้าที่สอบถามพนักงานอสอบถามรปภ.ประจำสถานีได้นะครับทุกท่านก็ยินดีให้ บริการนะครับ